ชมบรรยากาศวิวชายทะเล เดี๋ยวต้องให้ดูป้ายก่อน หาดเตยงามนะคะ หาดเตยงาม ดูป้าป้าน้ำมนต์ บรรยากาศดีน่ามาปิกนิกค่ะ เพราะว่ามาแต่เช้าก็ได้จับจองที่ มีอาหารขาย ช่วงนี้น่าจะเป็นน้ำลง ตรงนั้นเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ ผาวชิราลงกรณ์ บรรยากาศรอบๆดีมากค่ะ ก็คงจะไปขึ้นรถราง เดี๋ยวจะไปขึ้นรถรางชมรอบอ่าวนะคะ บรรยากาศรอบๆหาดเตยงาม มีเสื่อมีเก้าอี้เอามาจับจอง นั่งปิก เสือสายเสือ เสื่อเก้าอี้ผ้าใบ เตียงผ้าใบมาจับจองที่ได้เลย ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถรางชมรอบบริเวณอ่าวครับท่าน ตอนนี้เรากำลังนั่ง รถ รอบเที่ยวรอบ หาด มีรถบริการคนละ20 บาท
หาดเตยงาม นี่ไง
มีรถรางบริการ นี่ค่ะ ชมวิวรอบหาดนะครับ ทหารกำลังตัดหญ้า ลูกทหารเกณฑ์ ลูกทหารเกณฑ์กำลังตัดหญ้า คนละ20 บาทต่อรอบนะครับ
คุยเลยเพราะมาว่าน ว่านคือมันขึ้นเขียว เขียว ลาวนะ ลาว
ชายหาดครับ น้ำทะเลยังสะอาดนะคะ ชายหาดยังสวยงาม ที่หาดเตยงาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ